ข้อ สามสิบสอง ครับ เขาให้ A เท่ากับเมทริกซ์ของ สาม เอ บี ศูนย์ เอ หนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เมื่อ A และ B เป็นจำนวนจริงนะครับ เขาบอกถ้า C สอง หนึ่ง ของ A เท่ากับ สอง และ det A เท่ากับลบสอง แล้ว A บวก B เท่ากับข้อใดนะครับ คือ C สอง หนึ่ง เนี่ยก็คือ cofactor ของแถวที่สองหลักที่หนึ่งของเมทริกซ์ A เพราะนั้นเราเอาอันเนี้ยมาเข้าสูตรก่อน จาก cofactor ตำแหน่งที่ ij นะครับ จะเท่ากับลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j แล้วก็คูณ minor ตำแหน่ง ij เหมือนกัน โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น cofactor ตำแหน่ง สอง หนึ่ง ของ A ก็คือลบหนึ่งยกกำลังสองบวกหนึ่ง minor ของ สอง หนึ่ง นั่นเอง อันนี้ลบหนึ่งก็เป็นลบหนึ่งกำลังสามนะครับ ก็จะเป็นลบ minor สอง หนึ่ง ของ A แล้วก็เท่ากับ เท่ากับอะไร เท่ากับลบเท่ากับสองด้วยนะครับเพราะ minor สอง หนึ่ง ของ A เนี่ย ก็จะเท่ากับลบสอง แล้ว minor คืออะไร minor ก็คือ เราต้องทำการตัดแถวตัดหลักของเมทริกซ์ที่ minor นั้นใช้นะครับ เพื่อให้มาเป็น det เพราะนั้น minor สอง หนึ่ง ก็คือตัดแถวที่สองหลักที่หนึ่งก็คือแถวก็คือแนวนอน หลักก็คือแนวตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ย minor สอง หนึ่ง ก็จะเหลือแค่ ab หนึ่ง ศูนย์เท่ากับลบสองนั่นเอง จากการหา det ของตัวนี้ครับ ก็คือจะเป็น a คูณศูนย์ลบ b คูณหนึ่งก็คือคูณลงลบคูณขึ้นนะครับ ก็คือลบ b เท่ากับลบสองงั้น b ก็จะเป็นสองนะครับ ได้ b มาแล้ว จากนั้นเอา b ไปอัปเดตครับ ก็จะเป็น a เท่ากับ สาม a สอง ศูนย์ a หนึ่ง ลบหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ แล้วโจทย์บอกว่า det a เท่ากับลบสอง เพราะฉะนั้นเราหา det a โดยการเติมหลักไปอีกสองหลัก หลักหนึ่งกับหลักสองโอเคนะครับ เติมไปสองหลัก ก็หา det ทั่วไป คูณลงลบคูณขึ้นตามนี้นะครับ คูณลงลบคูณขึ้น เพราะฉะนั้นคูณลงก็มีอะไรบ้างครับ ก็จะมีสามคูณ a คูณศูนย์อันนี้ก็หมดไป อันนี้ก็คือศูนย์อันนี้ก็คือลบ a นะครับ อันนี้ก็คือศูนย์ เพราะฉะนั้นคูณลงก็คือลบ a คูณขึ้นล่ะ ก็มีลบ สอง a ใส่ลบสองถูกไหมก็เป็นบวก สอง a อันนี้ก็เป็นลบสามนะครับ อีกอันนึงก็เป็นศูนย์โอเคนะครับวันนี้ จากนั้นเราก็แก้สมการหา a ก็เป็น a เท่ากับ สอง a ลบ a ก็คือ a ถูกไหมแล้วก็เอาสามย้ายไป ก็เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้น a กับ b ได้มาแล้วเราก็เอามาบวกกันงั้นข้อนี้ก็ตอบตอบสามเลยนะ ข้อห้านะครับ ตอบข้อห้าก็คือสามโอเคนะครับ